เมื่อจิตและปัญญามีกำลังมากพอ เมื่อตั้งใจละย่อมต้องละได้ไม่ยาก เมื่อไม่มีอกุศลวิตกสามมารบกวนใจ ขณะปฏิบัติธรรมแล้ว ทางสู่พระนิพพานก็เปิดโล่งตลอดสาย ไม่มีอุปสรรคอะไรขัดขวางในการเดินทางให้เนิ่นช้าอีกแล้ว อกุศลวิตกสามก็เป็นสิ่งเดียวกันกับสังโยชน์ที่พระอนาคามีละได้ คือกามราคะและปฏิฆะนั่นเอง ถ้ามองในมุมนี้จะเห็นว่า พระโสดาบันและพระสกทาคามีต้องเจริญมรรคทั้ง8ข้อ เพื่ออบรมอินทรีย์5ให้แก่กล้า แต่พระอนาคามีนั้นไม่ต้องเจริญมรรคทั้ง8ข้อแล้ว เจริญเพียงมรรค2ข้อ คือสัมมาสติและสัมมาสมาธิให้บริบูรณ์ ก็สามารถเข้าถึงอรหัตผลได้แล้ว เจริญสัมมาสมาธิเพื่ออบรมอินทรีย์ให้เกิด